อ่านี่คืออะไรครับ เนี่ย
อันนี้คือแม่พิมพ์ไอติม
แม่พิมพ์ไอติมเอาไว้ทำอะไร ฮะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ใส่ไอติม
ยังไงนะ ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิ เอาทำยังไงทำยังไง
ใส่อย่างนี้
สาธิต
ใส่อย่างนี้
เอาอะไรมาใส่อ่ะ ฮะ เอาอะไรมาใส่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก งั้นพ่อเอาไปใส่น้ำแข็งทำน้ำแข็งกินคนเดียวนะ ได้ไหม แล้วชอบเหรอทำไมของเก่าไม่เอาอ่ะของเก่าไม่เอา
ไฟฟ้าไม่อยากชอบของเก่าอ่ะอันนี้มันเก่าแล้วอ่ะ
ทำไมครับเอา นั่งดีๆนั่งดีๆกระโปรงเปิดกระโปรงเปิดโอเค
ไฟฟ้าไม่อยากใช้อันเก่าอ่ะอันเก่ามันใช้ไม่ได้
เออ ทำไมอันเก่าใช้ไม่ได้
ก็เลยซื้ออันนี้อันใหม่
อันใหม่ใครซื้อให้
แม่ซื้อให้
แน่ใจ ฮะ เนี่ยไหนมีลายอะไรบ้างอ่ะไหนนี่ลายอะไร นี่ลายอะไร อันนี้อะไร อันนี้ลายอะไรนี่ลายอะไร
เนี่ยพาป้าพี
เนี่ย ฮะ
พาป้าพี
อะไรพริกๆวะ
พาป้าพี
มันคืออะไรอ่ะพระพริกคืออะไร
อันนี้ก็บอกว่ามันคือพาป้าพี
กิ้ว แล้วนี่อะไรอันนี้อะไร
กระต่าย
กระต่ายบ้านเธอเราไม่มีหูเลย ไหน
หัวเนี่ย
ไหนไหน
หัวมันเหมือนแบบนี้
อันไหน
เนี่ยหู
อ๋อมันอยู่ข้างในอ๋ออ๋อพ่อไม่เห็นนะ
มันอยู่ข้างใน
โอเคโอเค
ก็หูพาผ้าพริกแล้วก็กัดหูพาผ้าพริกเลย
ไหนครับพระพริกอันนี้
นี่
อ๋อพระพริกอันนี้กระต่าย อันเนี้ย
หมี
หมีนี่หมีเหรอ
ใช่
แล้วเนี่ยใคร
ไปฟ้าตำหาก